สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้แม่มาจะลองมาทำกล้วยปิ้งกระทะนะคะเพื่อนๆแม่มายังไม่เคยลองทำนะคะเพื่อนๆอยากรู้ว่า ถ้าใช้กระทะแบบนี้ปิ้งกล้วยเราจะออกมาเป็นแบบไหนแม่มาจะลองทำแบบ แม่มาทำให้เขาแบน ไปสองลูกนะคะกับตัวที่ไม่แบนลูกที่ไม่แบนนะคะเพื่อนๆ อันไหนจะออกมาดูดีกว่ากันนะคะเพื่อนๆแม่มาก็จะลองลองทำดูนะคะ แต่แม่มาจะปิดฝาไว้นะคะทุกคน ปิดฝาไว้ให้เขาได้รับความร้อน ทั่วถึง นะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ออกมาหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ทีนี้แม่มาก็จะลองมากลับด้านกล้วยเขานะคะทุกคน ด้าน แม่มาไม่กล้าแกะเปลือกออกกลัวว่าย่างใส่กระทะแล้วกลัวเขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะเพื่อนๆแม่มาลองลดไฟลงหน่อย ลองลดไฟลงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน เกินไป ต้องค่อยๆกลับเข้าทีละด้านแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่มาดูตอนนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ กล้วยเราเขาเริ่มจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ กล้วยเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้ อันนี้แม่ม้าทำใช้กล้วยสุกทำนะคะ ปูสุกแต่ยังไม่เละนะคะเพื่อนๆ ยังไม่งอมมาก เนื้อเขาก็จะนิ่มๆ แต่ว่าให้ถ้าเข้าเย็นตัวลง ให้ เอาออกจากเตาแล้วให้เข้าเย็นตัวลงแล้วเขาก็จะเนื้อเขาก็จะแข็งกว่านี้นะคะเพื่อนๆ ให้กล้วยเขาเย็น นี่ นี่เขาน่าจะสุกได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ จะว่าว่าน่าทานมากเลย ได้ที่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยแม่มาว่าสวยแล้วน่าทานแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่มาจะเอาขึ้นจากเตา นี่ว่าให้เขา ถ้าเราปิดฝาไว้อะเขาจะสุกเร็วนะคะเพื่อนๆ ใช้ฝาหม้อหรือฝาอะไรมาปิดก็ได้ เพราะว่าให้ความร้อนเขาอบอ้าวอยู่ข้างในเขาก็จะสุกเร็วนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ปิดฝาเขาจะสุกช้าเพราะเขาจะสุกทีละด้าน ไงบ้างคะ สวยไหมคะทุกคนน่าทานไหมคะ แม่ว่าแม่มะบอกน่าทานมากเลย เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปหากินกล้วยปิ้งข้างนอกยากเลยค่ะ แบบนี้ก็ทำได้ ทำที่บ้านเราก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆขอให้มีกล้วยนะคะทุกคน น่าทานมากเลย แม่มาขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คนไหนที่เข้ามาชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามให้แม่มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มาทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ช่องแม่มาอาจจะมีคลิปหลายรูปแบบ เพราะช่องแม่มาเป็นคลิปไลฟ์สไตล์นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้าวันนี้แม่มาก็จะพาเพื่อนๆมาทานกล้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเขาให้เขาเย็นเย็นตัวลงแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็ เนื้อกล้วยเขาก็จะมีความ แข็งอยู่นะคะเพื่อนๆไม่ไม่แฉะนะคะอันนี้คือเอาแบบแบบที่แม่มะ แม่มะ ทำให้เขาแบนๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มา ทานกันค่ะ อ่าฝั่งนี้ดูเหมือนเขาจะไหม้เกินไป แล้วก็แกะตัวที่เขาไหม้ออกนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ อันนี้เขา เขาไม่แฉะนะคะเพื่อนๆถ้าเขาเย็นตัวลงต้องถ้าจะกินร้อนๆก็เขาก็จะเนื้อเขาก็จะแฉะหน่อยนะคะ พอเขาเริ่มเย็นแล้วเขาเย็นแล้วนะคะเขาก็จะแข็ง อร่อยค่ะเพื่อนๆ หวานมัน โอเคด้วยกันเลย อืม แม่ม้าเคยไปซื้อกินข้างนอกอ่ะเขาย่างเตาถ่านนะคะที่ห้องไม่มีเตาถ่านนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่มาอยู่เป็นห้องเช่าเนาะ ห้องแม่มาไม่มีเตาถ่าน ใช้กระทะย่างเตาแก๊ส อันนี้คือแบบย่างเป็นลูกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องบุบ ไม่ทำให้เขาแบน เขาก็จะอยู่ เขาก็จะมีความแข็งเพราะเขาเย็นแล้ว แม่มาเคยไปซื้อกินอ่ะเขาย่างเขาเอากล้วยสุกมาย่าง เนื้อมันจะฉ่ำแบบมันแฉะเกินอ่ะมันจะเละอ่ะ เขาอาจจะใช้กล้วยที่สุกมากมาย่างนะคะทุกคน แต่อันนี้แม่ม้าใช้กล้วยที่สุก เหลืองแล้วแต่เขายังไม่งอม ไม่ใช่กล้วยหามนะคะเพื่อนๆกล้วยสุกแล้ว อร่อยค่ะ คล้ายๆกล้วยต้มแต่เขาจะมีความหอม ความหอมจากเปลือกที่เรา ย่างเข้าไหม้แล้วอ่ะ อืม เนื้อข้างในก็จะเป็นมันๆหวานๆความมันมีความฝาดนิดนึงฝาดไม่มากเพราะกล้วยเขาสุกแล้ว แต่ถ้าเราใช้กล้วยหามมา มาปิ้งก็จะฝาด ความฝาดก็จะเยอะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อร่อย จริงๆ สำหรับคนที่ชอบ จิ้มน้ำจิ้มก็ทำน้ำจิ้ม เพิ่ม แต่แม่ม้าไม่จิ้มค่ะ จิ้มแบบนี้อร่อย ได้ประโยชน์เยอะด้วยนะคะ กล้วยที่ปิ้ง กล้วยปิ้ง กล้วยที่ผ่านความร้อนนะคะเพื่อนๆ ดีต่อสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย